ใส่หูฟัง
เอาจริงอ้อไม่โทษเด็กเลยเอาจริง
เขาดูคนเดียวก็ได้ใส่หูฟัง
ยิ่งวันนี้อ้อเห็นคลิปเนี่ยอ้อยิ่งสงสารเด็กเลยค่ะ สงสารเด็กเลยค่ะ เขาคือผ้าขาวนะ แต่เขากำลังโดนเติมเต็มในสิ่งที่มันผิดๆคุณนิคะ ใช่ไหมคุณนิคุณนะ เด็กเขาไม่ได้ผิดอะไร คนที่ผิดคือผู้ใหญ่ คนที่ผิดคือผู้ใหญ่นะคะ คุณจะไปโทษเด็ก8 ขวบไม่ได้เขาไม่ได้มีวุฒิภาวะอะไรขนาดนั้นที่จะรู้เรื่องอะไรแบบอย่างนี้ คำพูดเขาเนี่ยเขาไม่ได้พูดเป็นประโยคยาวๆหรอกเขาพูดสั้นๆแค่นั้นค่ะ
เหมือนเป็นการจำมาพูด
เป็นการจำมาพูด
จำจากใครล่ะ
จำจากพ่อจากแม่ไง พ่อแม่ทำให้คนเกลียดเด็ก ถ้าคนแยกแยะไม่ได้ก็จะเกลียดเด็กไงแต่อ้อไม่ได้เกลียดเด็กอ้อเกลียดผู้ใหญ่ที่ทำแบบนี้ คุณเข้าใจไหม คุณเข้าใจไหมคะคุณเข้าใจไหม บางคนเนี่ย ถ้าแยกแยะไม่ได้ก็จะเกลียดเด็กไปด้วย แต่อ้อไม่เคยเกลียดน้องค่ะ น้องน่าสงสารอ้อบอกเลย แม่ไม่ใช่ฮินดูแม่ไม่ใช่ฮินดู เอา นึกว่าปังกระจกหกด้าน ทำไม มันมีเสียงจานข้าวเหรอ ขออภัยต้องกินข้าวด้วยเพราะว่า อ้อยังไม่ได้กินข้าวเลย กินข้าวมื้อเดียวอ่ะ วันนี้เพิ่งจะได้กินข้าวอีก
อร่อยเหรอ
อร่อยไหม เห็นไหมลูกสะใภ้ทำกับข้าวให้กิน อร่อยอร่อยอร่อย
ค่าดองเพิ่มค่าดองเพิ่ม อืมโยโมคมก็แบบ
เจ๊ ไม่ใช่ฮินดูอะไร เจ๊มาที่หลังเจ๊ไม่รู้เรื่องใช่ไหม เจ๊ไม่รู้เรื่องใช่ป่ะ
นี่คือไปอ่ะ
เจ๊มาที่หลังเนี่ยเจ๊ยังไม่รู้เรื่องเนี่ยฮินดูเนี่ย ปู่ย่าตายายเขาเป็นฮินดูหรือเปล่า ฮินดูเขาไม่ถูกกับพระพุทธเจ้า เขาไม่เอาพระพุทธเจ้า ต้องเก็บนะ กินน้ำก่อน
อย่าง ไม่ทำละ ไม่
ก็ต้องดูว่า เขานับถือศาสนาอะไร แต่กำลังสันนิษฐานว่าพ่อแม่เขาเนี่ย ใช่ ฮินดูหรือไม่ เพราะเห็นชื่อแล้วเจ๊ ฮินดูเนี่ยถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นอวตารของพระวิษณุ และเขาก็จะไม่สนใจในพระพุทธเจ้า ฮินดูไม่ยำเกรงต่อพระพุทธเจ้า ไปสืบต่อเอาบัดนี้ อากานิคูเกกากานิคูริเดี๋ยวกูจะร้องเพลงเนี้ยหลอนอยู่ในหู
เฮ็ดไปทุกทีอีก
ดีนะฉันไม่มีทีมงานทำไม่งั้นกูทำคลิปแข่งกับเขาแล้ว คือสีงามเนาะ อย่างเงี้ย เป็นไหมเลื่อนฟีดมาเมื่อวาน2 วันนี้กูเจอแต่เนี้ยตัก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 อยู่แบบนี้แหละโอ้ย โบปิน ทำไม่เป็น ไม่ได้ครบทุกอย่าง นางฟ้านางสวรรค์อ๋อสองนารีสวรรค์ ก็เดี๋ยวก็รอดูอะค่ะ เธออยากให้ฉันพูดอะไรเยอะกว่านี้เธอรอติดตามเรื่องนี้ดีกว่า
หวาน
ไปส่งที่ไหนนะเตอร์
พระรามสอง
มันไกลมากเลยนะ
ไม่ไป
ไม่ไกลตรงไหน มันไกลมากแล้วมันอันตรายกลางคืนไปทำไมแล้วไม่นัดเขามาครึ่งทางล่ะ
อืม
ฮะ
เองก็
ตัดผมนะเอาตัดได้3 วัน2 วันแล้วค่ะแต่ว่าอ้อเอาผมหน้าม้าลงเฉยๆเพราะว่าไปลบคิ้วมา อยากอธิบายแบบไม่บิดเบือนหมายถึงอะไรคะ อ้ออธิบายเรื่องศาสนาไม่ได้ค่ะเพราะอ้อไม่ได้รู้ลึก เงินที่ประมูลเอาไปไว้ไหนไม่ทราบเหมือนกันไง ผมวิทยาศาสตร์ 1000% พันวะ ลูกบอกว่าผมเป็น อะไรลงมาเกิดนะ
เป็นพัชร
ใครก็พูดได้ค่ะ
ว่า
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ พวกแอดมินมาบอกว่าฉันมาไลฟ์สดหาของขวัญใช่จ้า ฉันมาไลฟ์สดหาของขวัญ ไม่ใช่คนไทยค่ะ เท้าจตุโลกกบาล บะ พอลูกบอกเชื่อเลย พอลูกบอกเชื่อเลย เดี๋ยวทุกคนรอดูดีกว่าเนาะอ้อพูดอะไรมากไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้เป็นหนึ่งจับมือกับทนายอนันตชัยเรียบร้อยแล้วอนันตชัยเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทางเราก็ได้ข้อมูลอะไรมาเดี๋ยวก็จะรวบรวมนะคะ ใช่ค่ะเคสนี้เป็นหนึ่งทำแต่แรกเลยค่ะ ตอนแรกเลยจะมีหลายๆเพจที่เล่นก็จะมีเพจคุณพระมิกคุณพระเบียร์เพจคุณพระโรสนะคะที่เขาเปิดเรื่องนี้แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีคนจับมาเล่นเท่าไหร่พอเป็นหนึ่งมาเล่นปุ๊บเนี่ยนะคะก็มีหลายๆเพจส่งข้อมูลมาให้แต่ตอนนั้นก็อย่างว่าอ้อมีข้อเท็จจริงแต่อ้อไม่มีคนที่จะมาคอย ดันเรื่องกฎหมาย ทั้งที่ เจ้าของกระทรวงเนี่ยนะคะ ก็เจ้าของพม.เนี่ยเขารู้อยู่แล้วกฎหมายทำอะไรได้บ้างแต่ก็ไม่ได้ทำอะไร นะคะ จนตอนนี้อีซอกลับมาเขย่าอีกครั้งหนึ่งนะคะข้อมูลต่างๆที่อ้อมีอ้อก็ส่งให้ซอและหลายๆเพจก็เริ่มส่งข้อมูลกลับมาให้เรานะคะ อยู่เงียบๆในวังบาดาลไม่เป็นไง ก็เลยต้องโดนระเบิดถ้ำ อ้อพร้อมเจอนะอ้อพร้อมไปออกรายการต่อหน้าด้วยเอามาเลยค่ะแอดมินอะไรทั้งหลายแหล่ใครก็ได้มานั่งในรายการเลยไม่ต้องเอาเด็กมาเอาผู้ใหญ่มาเลยค่ะดิฉันพร้อมเผชิญหน้าเลยนะ ไม่ต้องกลัวดิฉันตบค่ะดิฉันมีเหตุผลมานั่งคุยกันตรงหน้าเลยค่ะแต่เขาไม่มาไงเขาอ้างว่าอย่าให้คนพวกนี้หาผลประโยชน์กับเราทุย เราไปออกเขาก็จะได้ในสิ่งที่เขาต้องการเขาได้หน้าตาเขาได้ชื่อเสียงสื่อเขาก็ได้ในสปอนเซอร์ของเขา พูดว่า อันนี้คุณแม่เขาพูดเรื่องของเรื่องคือมึงไม่กล้า มึงไม่กล้าไม่ต้องเอาเรื่องอื่นมาอ้าง คุณไม่กล้าค่ะแต่คุณบอกกับ ชาวด้อมของคุณว่าเราจะไม่ไปให้เขาได้ผลประโยชน์จากเรา อ๋อไม่ได้ไม่ได้เสียงนี้ไม่ได้ เสียงนี้ไม่ได้
พวกนี้ไปไหนวะ
ต้องเอาเสียงเขา อ้างไปหมด เราไม่ไปเสียเวลาเราไม่ไปเสียเวลากับคนพวกนี้เราไม่เสียเวลา เราอย่าไปให้ค่าเขาเราอย่าไปให้เขาหาผลประโยชน์กับเรา เราไม่ไปเผชิญหน้าเพราะเราไม่อยากให้เขาเอาเราไปหาผลประโยชน์ โอ้ไลฟ์ทุกวันนะคะดิฉันไลฟ์ทุกวันนะ
แม่รถยนต์จอดอยู่ไหน
ข้างในแล้ว
แล้วเราจะเปิดเอาของ
ขับรถดีๆล่ะ
อืม
ทำไมแม่คาดผมตลอดเจ๊หนูเห็นแล้ว อันนั้นไม่ใช่ค่ะอันนั้นไม่ใช่อันนั้นมันข่าว fake news ไม่ใช่ค่ะ ถูกไหมคะ มันบังเอิญมันบังเอิญจริงๆถูกไหมคะ ในกลุ่มเขากินอะไรกันครับ ย่าหรือเปล่า <laughs> เหมือนเหรอ หน้าฉันสวยกว่า เด็กไม่มีความผิดอะไรทั้งนั้นละค่ะ คนจะผิดคือพ่อแม่ค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างหลังแอดมินเอยหมอเอย ผิดหมดเลยค่ะ เธอ ค่ะนี่มึงโต๊ะตรงนี้ นิสัยเสีย
อะไร
มันชอบทำแบบนี้ตลอดเลย
อยู่นี่อยู่นี่
<laughs> เป็นการตรวจที่ทรงพลังมาก
เด็ก